พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ หก มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณดักลาส วินเกิร์ต แอริโซนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง วันแห่งบรรดากษัตริย์ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงสิบสอง และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่สอง ข้อสิบเอ็ด ครั้นเข้าไปในเรือนก็พบกุมารกับนางมารี มารดาจึงกราบถวายนมัสการกุมารนั้น คุณดักลาสวินเกิร์ตเป็นพยานว่า
วันที่ หก มกราคมของทุกปี เพื่อนบ้านของผมหลายคนข้ามพรมแดนไปเพื่อเฉลิมฉลองวัน ไดเดรอส ลีเอส หรือวันแห่งบรรดากษัตริย์ วันหยุดนี้เป็นการเฉลิมฉลองถึงความสัตย์ซื่อของบรรดาโหราจารย์และของที่มาถวายมากมาย ที่พวกเขานำมาถวายให้พระกุมาร แต่ใครคือบรรดาโหราจารย์ที่กำลังตามหากษัตริย์ของพวกยิว พวกเขาเป็นเชื้อสายกษัตริย์หรือราชวงศ์จากอาณาจักรอื่นจริงหรือ พวกเขาเป็นนักโหราศาสตร์หรือคนเร่ร่อน มีเพียงสามคนจริงหรือ พวกเขาเดินทางมาพร้อมกับกองคาราวานเพื่อความปลอดภัยหรือไม่ และเหตุใดพระคัมภีร์มัทธิวจึงเป็นเพียงพระกิตติคุณเล่มเดียว ที่บอกเล่าเรื่องราวแห่งความเชื่อและความหวังนี้ สิ่งที่ชัดเจนสำหรับผมคือ ความเชื่ออย่างลึกซึ้งของบรรดาโหราจารย์ ผู้ซึ่งเต็มใจจะออกจากบ้านและเดินทางไกล พวกเขาเชื่อความจริงของคำพยากรณ์และติดตามดวงดาวที่เคลื่อนไหว เมื่อดาวพาพวกเขาไปยังที่เบธเลเฮม ในที่สุดพวกเขามอบของขวัญอย่างนอบน้อมและนมัสการพระกุมาร พระเมสสิยาที่พระคัมภีร์สัญญาไว้ ดังนั้นไม่ว่าเราจะเฉลิมฉลองวันที่หก ซึ่งเป็นการสิ้นสุดของวันคริสต์มาส สิบสอง วัน หรือการรับรู้ถึงการเดินทางของบรรดาโหราจารย์ หรือเทศกาลพระคริสต์สำแดงพระองค์ ซึ่งเป็นการเปิดเผยการประสูติของพระคริสต์สู่โลก นี่เป็นช่วงเวลาพิเศษที่จะเฉลิมฉลองความเชื่อ ความรัก และความหวังในพระสัญญาของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะแสวงหาพระเยซูคริสต์อย่างกล้าหาญ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับประชาชนชาวเม็กซิโก ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเครื่องบรรณาการที่โหราจารย์มอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย นั่นคือเรื่องราวของความเชื่อ โปรดประทานความเชื่อแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเต็มใจเดินทางไปยังที่ที่ไม่รู้จัก เพื่อแสวงหาพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ